สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะพาคุณหนูหมูหยองเขาไปเที่ยวคาเฟ่ใกล้บ้านนะคะ ก็ตั้งหน้าตั้งตาดูรถดูวิว สนุกสนาน สุดท้ายหลับเก็บแรงนิดนึงนะคะ เวลาเขาเดินเท้าก็จะหลับๆตื่นๆนะทุกคน แล้วก็เนี่ยตื่นมาดูวิวอีกแล้วค่ะ เวลารถจอดส่วนใหญ่เขาก็จะตื่นขึ้นมาชมวิวนะคะ หลังจากที่เราได้พาน้องเขาไปเที่ยวทะเลแล้วก็แวะคาเฟ่ต่างๆเนาะ ก็รู้สึกว่า มาถูกทางค่ะ คุณหนูหมูหยองก็จะเป็นสายแฟร์เหมือนกับคุณแม่ของเขานะทุกคน แล้วก็วันนี้เราก็จะมาที่ร้านกาแฟใกล้บ้านนั่นก็คือ Hey Coffee Watcharapol นั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าร้านนี้เป็นร้านที่เป็น Pet Friendly นะ สามารถพาน้องเขาเข้ามาในร้านได้เลย แล้วก็เปลี่ยนให้น้องเขานั่งรถเข็นให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ คุณหนูก็จะฟินๆ ดูนู่นดูนี่ตื่นตาตื่นใจ และนี่ก็เป็นการมาที่ Hey Coffee ครั้งที่ 2 ของคุณหนูหมูหยองเลยนะคะ ทุกคนส่วนตัวเราแล้วเรามาค่อนข้างที่จะบ่อยเหมือนกัน เพราะว่าติดใจในรสชาติของกาแฟแล้วก็ขนมต่างๆของเขานะ รสชาติดีมากจริงๆค่ะ ก่อนที่จะได้เลี้ยงคุณหนูหมูหยองเนี่ยก็มาบ่อยเลยแหละ แล้วก็พาเพื่อนๆมาด้วยนะ แต่ละเมนูคือแบบต้องวนทานให้ครบทุกเมนูเพื่อที่จะได้ริมรสความอร่อยที่มันหลากหลายเนาะทุกคนแนะนำจริงๆครั้งแรกที่พาคุณหนูหมูหยองเข้ามาก็ให้เขาอยู่ในกระเป๋าก็รู้สึกว่าเขาขยับไม่ได้แล้วก็ค่อนข้างอึดอัดเนาะครั้งนี้แล้วก็เลยให้น้องเขาอยู่บนรถเข็นค่ะสบายๆแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ข้างนอกร้านฟินๆนี่ก็เก็บภาพไว้สักนิดนึงนะคะ น้องเขาก็ตื่นตาตื่นใจมากได้เห็นคนเดินไปเดินมาเดินเข้าเดินออกมาซื้อกาแฟนะคะแล้วก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเนาะ ซึ่งรถเข็นอันเนี้ยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันวันหลังแล้วกันนะ มันดีมากแล้วค่ะ ไม่แพงเลยค่ะ แล้วก็ใช้ประโยชน์ใช้งานได้สะดวกจริงๆ ตัวซิป ตัวตาข่ายก็คือแข็งแรงทนทานมากนะคะ คุณหนูเขาก็ได้ยินเสียงอะไรก็จะตื่นเต้น แต่โชคดีอย่างหนึ่งที่เขาไม่เห่าเลยทุกคน แล้วก็ค่อนข้างที่จะอยู่ได้ง่าย เวลาที่เรามาคาเฟ่นะคะ เราก็จะเตรียมน้ำเปล่า แล้วก็เตรียมขนมให้กับคุณหนูเขาด้วย เพราะว่าถ้าให้เขานั่งมองเราทานเนี่ยมันก็จะไม่จอยทั้งแม่ทั้งลูกเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องมีขนมส่วนตัวของน้องเขามาให้เขาแบบรู้สึกจอยกับการมาคาเฟ่ของเราแล้วก็ของเขาด้วยนะคะ นี่ก็ให้ดูเมนูของร้าน เป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะครบ ก็คือมีห้องน้ำ มีกาแฟ มีขนม มี Wi-Fi ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างครบเลย สามารถนั่งทำงานยาวๆได้ด้วยนะคะ คุณหนูก็จะตื่นตาตื่นใจเป็นพิเศษเวลาเห็นใครเดินเข้าเดินออกก็คือเป็นหมาที่ friendly มากๆเลยทุกคน ถ้าใครอยากจะเลี้ยงน้องหมาที่ไม่ค่อยงองแงไม่เห่า แนะนำนะคะ Yorkshire Terrier เป็นอะไรที่เลี้ยงง่ายมาก ตอนแรกก็ต้องปรับตัวกันพอสมควรเนาะ อันนี้เวลาที่เราพาน้องเข้ามาเราก็จะมีผ้าปูต่างหาก อันนี้มันสามารถที่จะดูดซับปัสสาวะหรือว่าอึฉี่อะไรของเขาได้หมดเลยนะคะ มันดีมากจริงๆทุกคน ก็มีเพื่อนร่วมทางก็มีตุ๊กตานะคะ เวลาที่ให้เขานั่งบนรถเข็นก็จะแบบเนี้ย เขาก็จะได้มีพื้นที่ในการนั่งมองสิ่งต่างๆรอบตัว ได้เห็นคนเดินเข้าเดินออก ได้เปิดประสบการณ์ให้กับเขาเข้าไปด้วยเนาะ ก็ฟินๆทั้งคุณแม่คุณลูก แล้วก็นี่ก็เป็นบรรยากาศของร้านนะคะทุกคน บรรยากาศดีมาก เราว่าอบอุ่นเลยแหละ เป็นบรรยากาศที่มูดดี การตกแต่งร้านคือดี คุณหนูเขาก็จะชวนเล่นตลอดเลยนะคะ ฟินจริงๆ อันนี้เรายังไม่ได้พาน้องเขาไปวิ่งเล่นข้างนอกนะ ด้านนอกจะมีสนามที่เป็นทรายให้ น้องๆลูกๆวิ่งเล่นได้นะคะ แต่ว่าคุณหนูยังเด็กเกินไปเนาะ เราก็เลยยังไม่ได้ปล่อยให้เขาลงวิ่งเล่นทราย แต่ว่าเล่นดินก็ให้อยู่บนรถแบบนี้เลย ส่วนใหญ่แล้วเราจะพาคุณหนูเข้ามาในวันเสาร์นะคะ ก็จะมีทั้งเจอคนน้อยบ้าง คนมากบ้าง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอก บรรยากาศด้านนอกคือสวยมากจริงทุกคน แล้วก็สามารถให้น้องๆวิ่งเล่นได้นะคะ นี่เราสอบถามพนักงานในร้านเรียบร้อยแล้วเนาะ คุณหนูเขาก็อยู่ได้ค่อนข้างนานเลยนะคะทุกคน ก็เป็นคาเฟ่อีกร้านหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้มาลองเครื่องดื่ม ลองขนม แล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศในร้านเนาะ มันก็เป็นร้านที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าเขาตกแต่งแล้วก็จัดโซนให้มันดูไม่มีความวุ่นวายเลยทุกคน เหมาะกับการที่จะมาพักผ่อนมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดินทางง่ายด้วยนะ อันนี้ทั้งคุณแม่คุณลูกก็ฟินๆนะคะ คุณลูกฟินที่สุดนะคะ โดนเกาพุงค่ะ ก็ลองมาดูนะคะทุกคนอยู่ที่วัชรพล เดินทางมาไม่ยากเลยค่ะ อยู่ที่ตลาดต้นไม้ พอดื่มกาแฟเย็นๆชื่นใจก็เดินดูต้นไม้ หรือว่าจะดูต้นไม้ก่อนแล้วก็เข้ามาดื่มกาแฟเย็นๆให้สดชื่นก็ได้นะ ก็ก่อนกลับ ก็ต้องมีการถ่ายรูปสักเล็กน้อยนะคะ เป็นธรรมเนียมแล้วก็โปรโมทร้านด้วยนิดนึง อันนี้คือไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะทุกคน และนี่ก็เป็นสภาพหลังจากที่ฟินๆกับคาเฟ่ไปแล้วนะคะ สลบสลายค่ะ ทุกคนหลับสนิท โอ้โห หัวฟัดหัวเวียงน่าดู อย่างที่บอกว่าติดใจนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้มาร้าน Hey Coffee กันนี่เราก็พาคุณหนูเขามาซ้ำๆอยู่เรื่อยๆเลยนะ ก็ชอบรสชาติของเครื่องดื่มจริงๆทุกคน แล้วก็วิปครีมคือดีงามมากนะคะ อ้วนๆจุกๆ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อของอร่อยเราก็ต้องยอมนะคะ ค่อยออกกำลังกายทีหลังได้ และรอบนี้นะคะ เราก็พาคุณหนุ่มหมูหยองเขาเดินดูรอบๆตลาดต้นไม้นะทุกคน ซึ่งมันอยู่บริเวณเดียวกันกับร้าน Hey Coffee นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็คือไม่ค่อยมีแดด แล้วก็ ค่อนข้างที่จะบรรยากาศดี อากาศดีเลยแหละ แต่สำหรับเราก็คือยังต้องกางร่มอยู่นะคะ เพราะว่าแสงแดดนี่ทำร้ายผิวเราจริงๆทุกคน นี่ก็พาน้องเขาเดินสักรอบนึงนะคะ อากาศไม่ได้ร้อนมากมาย และไม่ว่าจะมาร้านเดิมกี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะคะ ก็ต้องขอเก็บภาพบรรยากาศคู่กับคุณหนุ่มหมูหยองเขาสักหน่อย เพื่อเป็นความทรงจำที่ดีระหว่างกันค่ะ การที่ได้พาน้องหมาเที่ยวเนี่ยก็ให้ความรู้สึกเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะทุกคน การเที่ยวของเราก็จะสนุกมากขึ้นนะคะ ก็ได้มีเพื่อนร่วมทางที่ดีเลยแหละ แล้วก็น้องหมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ขึ้นชื่อว่ามีความซื่อสัตย์แล้วก็รักเรามากๆ ซึ่งมันก็จริงเลยค่ะ ตั้งแต่คุณหนุ่มหมูหยองเขาเข้ามาก็ทำให้ชีวิตของเราในหลายๆอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะทุกคน แล้วก็เขาก็เป็นที่รักของคนในครอบครัว หน้าตาเด็กที่ได้เที่ยวก็ประมาณนี้เลยค่ะ สดใสที่สุดเลย สำหรับบรรยากาศของร้าน Hey Coffee เนี่ยก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ แล้วก็เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนลองมาสัมผัสกับบรรยากาศแบบที่เราได้สัมผัสดูนะคะ ใครผ่านมาแถวนี้อย่าลืมแวะมาด้วยนะ แล้วก็ชอบไม่ชอบยังไง คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย